วิทยุ มอ.มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมเปิดตำราตั้งวงสนทนาในชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะชุมชนวิชาการคณะทรัพยากรธรรมชาติกลับมาพบกับคุณผู้ฟังนะคะข้อมูลที่จะนำมาฝากบอกกล่าวในวันนี้ขอเป็นสื่อกลางที่จะให้ท่านได้รู้จักโรคโรคหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นกับโคกระบือเกิดขึ้นทางภาคอื่นๆแล้วค่ะแล้วก็จะมีมาเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาได้มีการบอกกล่าวจากกรมปศุสัตว์ว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรแล้วในขณะนี้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทางภาคใต้ตอนล่างนี้ต้องพึงระวังนะคะดิฉันขออนุญาตค่ะที่จะเรียนเชิญท่านอาจารย์นายสัตวแพทย์ธีรวินบัวมาซึ่งท่านประจำอยู่ที่สาขาวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาบอกกล่าวว่า โรคลัมพีสกินหรือเกษตรกรบางท่านรู้จักในนามของโรคอีสุกอีใสในวัวในโคกระบือนั้นนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็มีผลอย่างไรต่อโคกระบือที่เราเลี้ยงที่สำคัญค่ะป้องกันอย่างไรบ้างเชิญรับฟังค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายสัตวแพทย์ธีรวินบัวมา อาจารย์ประจำสาขาวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประมาณ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือเกษตรกรที่นะครับ เลี้ยงโคกระบือ อาจจะได้รับข่าวนะครับ อาจจะได้ยินในส่วนของการระบาดของโรคนะครับในโคกระบือทางภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโรคดังกล่าวนั่นก็คือโรค lumpy skin นั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับโรคดังกล่าวยังมีการแพร่ระบาด อย่างต่อเนื่องนะครับและเป็นวงกว้างขวางมากขึ้นนะครับทำให้การรายงานนะครับผลรายงานของกรมปศุสัตว์ณวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะครับได้มีการรายงานไว้ว่าโรค lumpy skin นะครับได้มีการแพร่ระบาดมาถึงจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของภาคใต้แล้วนะครับส่งผลทำให้ชาวเกษตรกรภาคใต้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการป้องกันและตระหนักถึงความรุนแรงนะครับที่จะเกิดขึ้นในโคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่นะครับ ดังนั้นผมจำเป็นที่จะต้องมาอัปเดตข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรค lumpy skin นะครับอาการการรักษาต่างๆรวมทั้งวัคซีนนะครับที่กรมปศุสัตว์เนี่ยตั้งใจนะครับที่จะนำวัคซีนจากต่างประเทศเข้ามาสู่ภายในประเทศนะครับเพื่อที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับโรค lumpy skin กันก่อนนะครับโรค lumpy skin นะครับมีชื่อเรียกนะครับที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในชื่อว่าโรคอีสุกอีใสของวัวนะครับโรคชนิดนี้นะครับเกิดจากนะครับเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Lumpy Skin Disease Virus นะครับซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยมี ความสามารถนะครับหรือความก่อโรคในโคและกระบือนะครับอย่างไรก็ตามนะครับไวรัสตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแพร่กระจายและไปก่อโรคในคนได้นะครับ โรค lumpy skin นะครับเข้ามาสู่เมืองไทยได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่สงสัยกันอยู่ในช่วงแรกๆนะครับก่อนอื่นอาจจะต้องเท้าความไปถึงว่าโรค lumpy skin เนี่ยเป็นโรคที่เราเจอได้ที่ไหนนะครับโรค lumpy skin เป็นโรคที่สามารถพบได้นะครับในแถบแอฟริกานะครับเนื่องจากเป็นโรคระบาดโรคติดเชื้อทำให้มีการแพร่กระจายนะครับเข้ามาสู่ในเอเชียแถบบ้านของเรานะครับตั้งแต่บังคลาเทศอินเดียนะครับจีนเวียดนามนะครับพม่าต่างๆแล้วลงมาสู่ที่ประเทศไทยนะครับใน ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าพนักงานของกรมปศุสัตว์นะครับได้พบว่าโคนะครับมีอาการลักษณะคล้ายๆกับการเกิดโรค lumpy skin นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทำการสืบสวนนะครับตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะครับอย่างไรก็ตามตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ได้มีการระบาดของโรคมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนั่นเองโคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่ในฟาร์มนะครับหรือที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านก็ดีนะครับของเกษตรกรเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะติดโรคได้อย่างไรนะครับปัจจัยสำคัญนะครับที่ส่งผลทำให้โคกระบือของเราเนี่ยติดโรคนั่นก็คือพาหะนำโรคนะครับพาหะนำโรคตัวที่สำคัญนั่นก็คือแมลงดูดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นยุงนะครับแมลงวันคอกแมลงดูดเลือดนะครับหรือแม้กระทั่งเห็บนะครับดังนั้นนะครับ ปัจจัยที่สำคัญนะครับเหล่านี้เนี่ยเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องคำนึงและกำจัดออกไปเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคในโคกระบือนะครับนอกจากนี้นะครับตัวที่มีความสำคัญที่เราสามารถเจอเชื้อไวรัสตัวนี้ได้นะครับนั่นก็คือน้ำเชื้อนะครับที่นำมาผสมพันธุ์ในแม่วัวนะครับหรือแม่โคกระบือต่างๆนะครับดังนั้นน้ำเชื้อที่เราจะนำมาใช้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องทราบถึงประวัติของฟาร์มของโค ต่างๆที่เก็บน้ำเชื้อนะครับเพื่อให้มีความมั่นใจว่าน้ำเชื้อที่เรานำมาใช้เนี่ยมีความปลอดภัยและไม่สามารถนำเชื้อโรคมายังโคกระบือของเราได้นั่นเองครับ การที่จะวินิจฉัยหรือระบุว่าสัตว์ โคกระบือของเราเนี่ยป่วยหรือเปล่านะครับอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการตรวจเป็นสำคัญนะครับซึ่งการตรวจผมแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับนั่นก็คือการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือการตรวจแลบนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับอาจจะต้องปล่อยให้เป็นส่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับของกรมปศุสัตว์หรือหน่วยงานภาครัฐก็ได้นะครับในส่วนที่2ก็คือการตรวจร่างกายนะครับตรวจอาการต่างๆของสัตว์นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากเกษตรกรนะครับมีความสงสัยว่าโคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่นะครับมีอาการป่วยที่มีลักษณะคล้ายๆกับโรค Lumpy Skin นะครับเราสามารถแจ้งนะครับอาการป่วยของสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับไปยังหน่วยงานรัฐนะครับหรือว่ากรมปศุสัตว์ก็ได้นะครับหรือ จะไปแจ้งสัตวแพทย์นะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้มาตรวจสุขภาพตรวจอาการของโคกระบือที่ป่วยก่อนในเบื้องต้นก็ได้นะครับ อาการของโคกระบือนะครับที่ได้รับเชื้อไวรัสนะครับ Lumpy Skin Disease นะครับมีอาการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งอาการของโคกระบือที่ได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับจะมีความรุนแรงแตกต่างกันอย่างมากนะครับบางตัวมีความรุนแรงน้อยบางตัวมีความรุนแรงมากนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัย3ปัจจัยหลักๆนะครับ อย่างแรกนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุนะครับโคกระบือที่อายุน้อยๆนะครับหรือเป็นลูกโคกระบือนะครับพบว่าเมื่อไหร่ที่ได้รับไวรัสชนิดนี้นะครับจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเมื่อเทียบกับโคกระบือที่อยู่ในมีอายุเต็มโตเต็มวัยนะครับปัจจัยที่2นั่นคือในส่วนของพันธุ์สัตว์นะครับและปัจจัยที่3นั่นคือระดับของภูมิคุ้มกันของสัตว์นะครับหรือความแข็งแรงของสัตว์นั่นเองนะครับหากสัตว์เนี่ยมีความ แข็งแรงมากมีระดับภูมิคุ้มกันที่สูงนะครับ อาการที่แสดงออกมานะครับก็จะน้อยมีความรุนแรงน้อยด้วยนั่นเองนะครับ ผมสรุปอาการของโรคนะครับ lumpy skin ที่เกิดขึ้นที่สามารถพบได้ในโคกระบือออกมาได้5ข้อหลักๆนะครับที่เราสามารถพบได้นะครับ1ก็คืออาการซึมนะครับไม่กินอาหารหรือกินอาหารน้อยนะครับรูปร่างของโคเนี่ยผอมลงนะครับ2อาการไข้3นะครับเราจะสามารถพบตุ่มนะครับบนผิวหนังของโคกระบือได้นะครับ4นะครับเราสามารถพบต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณต่างๆของร่างกายของโคเนี่ยมีการบวมหรือขยายใหญ่เกิดขึ้นนะครับและ5ปริมาณน้ำนมนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่โคหรือ ที่อยู่ในโคนมนะครับมีปริมาณที่ลดลงนั่นเอง เรามาดูกันนะครับว่าอาการแต่ละอาการเนี่ยจะ มีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับอาการแรกนะครับที่เราจะพูดถึงที่เราสามารถพบได้นะครับในโคกระบือที่ได้รับเชื้อไวรัส Lumpy Skin Disease นะครับนั่นก็คือซึมไม่กินอาหารนะครับหรือกินอาหารน้อยลงนะครับรูปร่างของโคเนี่ยมีอาการผอมลงนะครับถึงแม้ว่าอาการเหล่านี้นะครับเป็นอาการที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าโคกระบือ เป็นโรค Lumpy Skin นะครับแต่มันเป็นอาการที่สามารถพบได้ในระยะแรกที่เกษตรกรนะครับอาจจะจำเป็นต้องสังเกตนะครับเพื่อระบุว่าโคที่เราเลี้ยงอยู่เหล่านี้นะครับเริ่มมีอาการป่วย นะครับต้องการได้รับการดูแลอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่โคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่นะครับมีอาการซึมไม่กินอาหารนะครับมีอาการซูบผอมนะครับเราสามารถแยกนะครับแยกโคเหล่านี้ออกมาเลี้ยงในพื้นที่จำกัดนะครับแยกโคเหล่านี้ออกมาจากโคที่ มีสุขภาพปกตินะครับ อาการที่2นะครับที่เราจะพบก็คืออาการไข้นะครับโดยปกติแล้วนะครับโคจะมีอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ประมาณ38องศาเซลเซียสนะครับหรือไม่เกิน39องศาเซลเซียส โคกระบือนะครับที่ติดเชื้อไวรัส Lumpy Skin Disease นะครับพบว่าจะมีอาการไข้นะครับมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า39องศาเซลเซียสในบางครั้งเราสามารถพบอุณหภูมิร่างกายสูงถึง41องศาเซลเซียสนะครับมีอาการไข้สูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่สามารถพบได้นะครับอาการที่3นะครับที่เราสามารถเจอได้นะครับและเป็นอาการที่สำคัญมากในการบ่งบอกนะครับเป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกถึงโรค lumpy skin นะครับนั่นก็คือการพบตุ่มนะครับบริเวณผิวตามตัวร่างกายของโคกระบือนะครับถ้าเราลูบหรือคลำบริเวณผิวหนังของโคนะครับเราจะพบตุ่มที่มีลักษณะแน่นๆนะครับนูนๆซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ตุ่มนูนเหล่านี้นะครับเกิดจากการอักเสบของผิวหนังนั่นเองนะครับนอกจากบริเวณผิวหนังแล้วนะครับที่เราจะพบตุ่มนูนเราสามารถพบตุ่มน้ำนะครับที่อยู่บริเวณเยื่อเมือกต่างๆอย่างเช่นเหงือก นะครับตาจมูกหลอดลมและปอดนะครับดังนั้นในช่วงที่โคนะครับมีอาการในเรื่องของตุ่มต่างๆนะครับจะ เป็นในช่วงที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแทรกซ้อนเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับอาจจะต้องให้ทางสัตวแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์เข้ามาช่วยดูแลด้วยนะครับ อาการที่4นะครับที่เราจะพูดถึงและสามารถพบได้นะครับในโคกระบือที่มีการได้รับเชื้อไวรัส Lumpy Skin Disease นะครับนั่นก็คือต่อมน้ำเหลืองมีอาการบวมโตนะครับเราสามารถคลำนะครับต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณกกหูนะครับคอขาหนีบต่างๆของโคนะครับเราจะเห็นว่าต่อมน้ำเหลืองอาจจะมีลักษณะบวมโตเกิดขึ้นได้นะครับ และอาการสุดท้ายนะครับที่เราสามารถเจอได้นะครับในโคนมหรือแม่โคนะครับนั่นก็คือปริมาณน้ำนมที่ให้ออกมาเนี่ยมีปริมาณที่ลดลงนะครับบางครั้งอาจจะเกิดร่วมกับภาวะเต้านมอักเสบก็ได้นะครับ โคกระบือที่ติดเชื้อไวรัสแล้วนะครับจะตายเลยไหมอย่างไรนะครับพบว่า องค์การสุขภาพสัตว์โลกนะครับหรือ OIE ได้รายงานถึงอัตราการเสียชีวิตหรืออัตราการป่วยนะครับเนื่องจากเชื้อไวรัส Lumpy Skin Disease ไว้นะครับ เชื้อไวรัส Lumpy Skin Disease นะครับเมื่อ มีการแพร่กระจายไปยังตัวโคกระบือแล้วนะครับสามารถก่อให้เกิดโรคได้ถึง 10 ถึง 20% หลังจากที่โคกระบือติดเชื้อนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมได้เห็นรายงานการวิจัยนะครับที่บ่งบอกว่าหลังจากที่โคกระบือติดเชื้อแล้วนะครับสามารถ มีอัตราการป่วยได้มากกว่า 20% ได้ด้วยนะครับสำหรับอัตราการตายนะครับหลังจากได้รับเชื้อไวรัสนะครับพบว่าจะอยู่ที่ 1-5% นะครับ ซึ่งอัตราการป่วยและอัตราการตายเนี่ยที่มีความแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวก่อนหน้านี้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยหลักๆนะครับ1อายุของโคกระบือนะครับ2ในส่วนของพันธุ์สัตว์นะครับและ3นั่นคือระดับภูมิคุ้มกันนะครับความแข็งแรงของสัตว์นั่นเองนะครับถ้าสัตว์เนี่ยมีความแข็งแรงน้อยนะครับมีภูมิคุ้มกันต่ำและยังเป็นการติดเชื้อในลูกสัตว์ลูกโคกระบือนะครับความรุนแรงนะครับหรือความเสี่ยงในการเสียชีวิตก็จะสูงขึ้นด้วย นะครับ สำหรับการป้องกันโรคชนิดนี้สามารถทำได้ไหมนะครับพบว่าสามารถทำได้และเป็นแนวทางที่ดีด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคภายในฟาร์มของเราหรือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ ในการป้องกันนะครับผมแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนแรกเป็นการป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้โคกระบือนะครับติดเชื้อหรือเป็นโรคนะครับในส่วนที่2นะครับเป็นมาตรการป้องกันนะครับหลังจากที่โคกระบือของเราเนี่ยมีการได้รับเชื้อหรือเป็นโรคแล้วนะครับ มาตรการแรกนะครับที่พูดถึงนะครับจะเป็นมาตรการป้องกัน การติดเชื้อในโคกระบือนะครับหรือการป้องกันไม่ให้โคกระบือเนี่ยได้รับเชื้อไวรัสนั่นเองนะครับ ข้อแรกนะครับเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องกำจัดนะครับหรือควบคุมแมลงพาหะนำโรคที่อยู่ภายในฟาร์มหรือภายในคอกนั่นเองนะครับซึ่งการกำจัดหรือการควบคุมนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง ร่วมมือกับสัตวแพทย์นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์เพื่อนะครับกำจัดได้เป็นวงจรอย่างครบถ้วนนะครับโดยเริ่มจากตัวสัตว์เองนะครับเราจะมีการฉีดยานะครับที่ป้องกันพยาธิภายนอกนะครับอาจจะเป็นการฉีดยา อาจจะเป็นยาอาบนะครับหรือยาทาบนตัวสัตว์ก็ได้นะครับเพื่อลดนะครับแมลงดูดเลือดหรือแมลงพาหะนำโรคที่อยู่บนตัวสัตว์นั่นเองนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับภายในฟาร์มเองเนี่ยนะครับ เจ้าของฟาร์มนะครับหรือเกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลดนะครับแหล่งเพาะเชื้อแมลงพาหะนำโรคต่างๆนะครับโดยการกำจัดวัชพืชนะครับกำจัดหญ้าต่างๆรวมทั้งคูระบายน้ำนะครับที่จะต้องลอกคูเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในคูเนี่ยออกไปนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมีการไหลนะครับระบายไปลงสู่บ่อพักน้ำเสียได้ง่ายนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดของแมลงดูดเลือดเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกมาตรการหนึ่งนะครับในการป้องกันไม่ให้โคกระบือเนี่ย ติดเชื้อไวรัสได้นะครับนั่นก็คือการกางมุ้งนะครับการกางมุ้งอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ลด การดูดเลือดนะครับแมลงที่จะมาดูดเลือดโคกระบือได้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นมาตรการในส่วนที่2นะครับคือมาตรการที่ เกี่ยวข้องกับการที่โคกระบือเนี่ยติดเชื้อแล้วเป็นโรคแล้วนะครับซึ่งมาตรการนี้เนี่ย เกษตรกรจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่1
สำหรับมาตรการในการป้องกันหรือควบคุมนะครับการเกิดโรคลัมพีสกินในส่วนที่2นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะพูดถึงมาตรการที่ใช้สำหรับโคนะครับที่ได้รับเชื้อหรือเป็นโรคแล้วนั่นเองนะครับเกษตรกรจะมีมาตรการต่างๆที่เพิ่มมากกว่าในส่วนแรกนะครับอย่างไรก็ตามจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ เหมือนกับในส่วนแรกด้วยนะครับมาตรการแรกก็คือการควบคุมหรือการลดแมลงพาหะนำโรคนั่นเองนะครับซึ่งเกษตรกรจะต้องทำควบคู่กันไปด้วยพร้อมกับมาตรการอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างเช่นเกษตรกรเมื่อทราบแล้วว่า โคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่นะครับมีการติดเชื้อหรือนะครับมีการแสดงอาการในเรื่องของโรคลัมพีสกินนะครับเกษตรกรห้ามนะครับห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ป่วยเหล่านั้นออกนอกพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนั่นเองนะครับอีกทั้งนะครับเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องนะครับรายงานหรือแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับของกรมปศุสัตว์นะครับที่ รับผิดชอบในเรื่องของโรคระบาดครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เมื่อรับทราบข้อมูลแล้วนะครับเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในการวางแผนมาตรการต่างๆนะครับในการ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรครวมทั้งนะครับช่วยเหลือในเรื่องของการรักษาโคกระบือที่ป่วยเป็นโรคนั่นเองนะครับซึ่งเกษตรกรเองนะครับยังเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับที่สามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการรักษาโคกระบือที่ป่วยได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ เกษตรกรนะครับที่เลี้ยงโคกระบือหรือเลี้ยงสัตว์นะครับจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับในเรื่องของการรักษาที่สามารถช่วยเหลือสัตว์ป่วยของเรานะครับ สำหรับกระบวนการรักษานะครับที่ เกษตรกรนะครับจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับจำเป็นที่จะต้องรู้เพื่อช่วยเหลือโคกระบือที่ป่วยของเราเองนะครับรวมทั้งสามารถนะครับ ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับที่เข้ามา ดูแลรักษาสุขภาพของโคกระบือของเรานะครับ ผมพูดอย่างนี้ครับว่าในกระบวนการรักษานะครับทางกรมปศุสัตว์เนี่ยได้แบ่งออกมาเป็น4ระยะนะครับคือระยะแรกเป็นระยะที่1นะครับระยะแรกหรือระยะที่1นะครับเป็นระยะเริ่มต้นของการติดเชื้อนะครับเกษตรกรเนี่ยสามารถ พบอาการนะครับความผิดปกติได้ว่าโคกระบือที่ป่วยหรือได้รับเชื้อนี้จะมีอาการไข้นะครับอาการไข้สูงได้ด้วยนะครับอาการไข้สูงเนี่ยดังนั้นในระยะนี้เนี่ยเกษตรกรสามารถให้ยาลดไข้ได้นะครับซึ่งการให้ยาหรือปริมาณการให้ยาเนี่ยในส่วนของเจ้าหน้าที่ กรมปศุสัตว์นะครับหรือสัตวแพทย์เนี่ยก็จะให้คำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับในระยะที่2ของอาการป่วยนะครับก็คือระยะที่เกษตรกรสามารถพบว่าโคกระบือที่ป่วยนะครับเริ่มมีตุ่มนูนๆอยู่ตามผิวหนังนะครับเราสามารถคลำพบเจอได้นะครับซึ่งในระยะนี้นะครับเป็นระยะที่มีการอักเสบของผิวหนังของเยื่อบุต่างๆทั่วร่างกายนะครับเกิดขึ้นเกษตรกรนะครับสามารถให้ยาลดการอักเสบนะครับในโคกระบือที่ป่วยนั้นได้เพื่อลด การอักเสบหรือตุ่มที่เกิดขึ้นตามบริเวณต่างๆของร่างกายนั่นเอง
ในระยะถัดมาก็คือเข้าสู่ระยะที่3นะครับเป็นระยะที่ตุ่มที่อยู่บริเวณผิวหนังของโคกระบือเนี่ยมีการแตกออกนะครับดังนั้นเกษตรกรจะเห็นได้ว่าบริเวณผิวหนังของโคเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแผลนะครับอาจจะมีเลือดไหลได้ซึ่งในระยะนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างนะครับอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะว่า แมลงวันนะครับสามารถมาวางไข่บนแผลได้รวมทั้งแผลเหล่านี้สามารถมีการติดเชื้อนะครับมีการติดเชื้อแทรกซ้อนส่งผลทำให้อาการของโคกระบือนะครับมีอาการรุนแรงและสามารถเสียชีวิตได้นะครับหากมีการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับในบางครั้งนะครับเกษตรกรจะเห็นได้ว่าโคกระบือที่ป่วยนะครับมีอาการภาวะปอดบวมปอดอักเสบร่วมด้วยนะครับดังนั้นการให้ยาในช่วงนี้อาจจะมีการให้ยาฆ่าเชื้อหรือยาแอนติไบโอติกนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงของการรักษาแบบนี้สัตวแพทย์หรือเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับจะเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากสัตว์สามารถ ได้รับการรักษาที่ดีนะครับก็จะเข้าสู่ระยะที่4นะครับนั่นก็คือระยะที่แผลเริ่มตกสะเก็ดเริ่มหายนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดของแผลใส่ยาแผลที่บริเวณผิวหนังจนกว่านะครับแผลเหล่านั้นเนี่ยจะหายสนิทนะครับในทุกระยะของการเกิดโรคนะครับ เกษตรกรเนี่ยสามารถให้วิตามินนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถในการกินได้ของโคกระบือได้ด้วยนะครับ วิตามินที่ให้นะครับสามารถไปเพิ่มนะครับระดับภูมิคุ้มกันการทำงานของร่างกายเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงที่สัตว์ป่วยเหล่านี้นะครับเกษตรกรจึงเป็นบุคคลสำคัญนะครับในการดูแลสุขภาพสัตว์นะครับให้ดีขึ้นและลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปในวงกว้างได้ครับผม ปกติแล้วนะครับเชื้อไวรัส lumpy skin นะครับสามารถตายได้นะครับเมื่อโดนแสงแดดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาจจะต้องมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับมาป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคออกนอกฟาร์มหรือป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากนอกฟาร์มนะครับเข้าสู่ภายในฟาร์มของเรานะครับ ส่วนน้ำยาเชื้อโรคนะครับที่มีการแนะนำนะครับให้สามารถใช้ได้ในการป้องกันโรคนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมลอง list รายการน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับในตามท้องตลาดนะครับว่ามีอะไรบ้างเพื่อให้เกษตรกรนะครับสามารถไปเลือกนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อเหล่านั้นมาใช้นะครับอย่างเช่นไฮเตอร์นะครับเดตตอเบตาดีนนะครับคอล็อกนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อเหล่านี้นะครับสามารถนำมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นภายในโรงเรือนอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับสัตว์นะครับเพื่อฆ่าเชื้อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้นะครับ สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าโรค lumpy skin นะครับที่ระบาดอยู่ตอนนี้ ส่งผลทำให้อัตราการตายในโคกระบือเนี่ยต่ำแต่มันก็เป็นโรคที่มีความสำคัญนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเลยนะครับดังนั้นแนวทางในการป้องกันโรคจึงเป็นแนวทางหรือเป็นมาตรการที่ดีที่สุดนะครับในการป้องกันไม่ให้โคกระบือที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยเป็นโรคนะครับ หากเกษตรกรนะครับที่ มีความสงสัยนะครับหรืออยากสอบถามในเรื่องของโรคการป้องกันโรคนะครับหรือข้อสงสัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ lumpy skin นะครับสามารถสอบถามนะครับ ส่งคำถามเหล่านั้นผ่านทาง Facebook ของคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้นะครับนั้นอย่าลืมว่าเกษตรกรทุกคนนะครับที่เลี้ยงโคกระบือหรือเลี้ยงสัตว์นะครับจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากต่อการป้องกันโรค lumpy skin นะครับการแพร่ระบาดของโรค lumpy skin นะครับณวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับทุกฝ่ายที่ช่วยกันป้องกันการแพร่กระจายของโรค lumpy skin ด้วยนะครับมาป้องกันโรค lumpy skin ก่อนที่โรคนะครับจะมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของคุณสวัสดีครับ
แล้วก็ขอย้ำนะคะสำหรับในวันนี้ทางกรมปศุสัตว์นั้นก็ได้มี การนำเข้าของวัคซีนเพื่อที่จะทำการฉีดวัคซีนให้กับโคกระบือมาแล้วนะคะท่านคงจะได้รับรายละเอียดนะคะสำหรับท่านที่เลี้ยงโคกระบือนะคะเพราะว่าทางกรมปศุสัตว์นั้นก็คงจะต้องมีการเรียนแจ้งเจ้าของโคกระบือว่าจะต้องทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ทั้งกรมปศุสัตว์นะคะโดยเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดนะคะหรือนายสัตวแพทย์ค่ะหรือถ้าต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนายสัตวแพทย์ของคณะทรัพยากรธรรมชาติเชิญนะคะอาจารย์จะประจำอยู่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะ